สวัสดีค่ะ ก็กลับมาช่อง raksukkapaap อีกแล้วนะคะ ช่องของคนรักสุขภาพค่ะ วันนี้เอาอาหารคีโตมาฝากกันอีกแล้วนะคะ ก็คือเมนูก็คือเมนูนะคะ ผัดหมูขึ้นฉ่ายพริกไทยดำค่ะ ก่อนไปดูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันค่ะ ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะใช้น้ำมันนะคะมะกอกประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะ เนื่องจากมันเป็นคีโต เดี๋ยวมันจะเกินนะ แต่ถ้าเกิดใครกินทานคีโตไม่เครียดทานได้ค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นใส่หมูนะคะ ที่หั่นไว้นะคะ ทั้งหมด ลงไปนะคะ ใส่น้ำซุปลงไปนะคะ รอให้หมูสุกก่อนนะคะ หลังจากนั้นค่อยใส่ซอสปรุงรสลงไปค่ะ ค่ะ รอจนหมูสุกก่อนนะคะ ถ้าปิดฝานะคะ จะเร็วขึ้นแล้วก็หมูนะคะ จะเปื่อยแล้วก็นุ่มมากนะคะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ใส่น้ำมันหอยค่ะ ซีอิ๊วขาวค่ะ สารแทนความหวานหนึ่งหยิบมือนะคะผงปรุงรสคีโต ชิมรสตามชอบนะคะ ขั้นตอนนี้ เห็นไหมคะ น้ำมันจะน่ากินมากๆนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ใส่ขึ้นฉ่ายลงไปค่ะ คลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากัน พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ เป็นเมนู ketogenic ที่ทำง่ายมากๆนะคะ และถึงเครื่องด้วยพริกไทยดำนะคะ ซึ่งช่วยเร่งการเผาผลาญนะคะสำหรับคนลดน้ำหนักค่ะ น่ากินขนาดไหน เดี๋ยวเราไปจัดจานเสิร์ฟกันค่ะ ก็เสร็จไปแล้วนะคะสำหรับพริกไทยดำนะคะ ขึ้นฉ่ายหมูนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะทีมงาน raksukkapaap ก็ขอลาไปก่อนค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้เราด้วยนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์ค่ะ เพื่อบอกต่อสูตรดีๆ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ